สวัสดีทุกคนมีนาเพิ่งตื่นนะ ก็ วันนี้มีนาพา Cartoon Cat จะไปเที่ยวข้างนอกสักหน่อย แต่ว่าเพิ่งตื่นก็เลยแบบ ง่วงหน่อย มีเพื่อน Siren Head ก็อยู่นะ เดี๋ยวให้มาดู Siren Head เนี่ย cat อยู่ในเสื้อมีนาเนี่ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ย cat เนี่ยเพื่อนเราอยู่นี่นะ เนี่ย Siren Head จัดจัดที่เขาจัดให้ดีๆหน่อย เดี๋ยวให้ดูเนี่ย Siren Head กับเพื่อนเขาก็นอนอยู่นี่นะ ส่วนมีนาเนี่ยส่วนใหญ่เราชอบพา cat ไปเที่ยวบ่อยกับเพื่อนแล้วเนี่ย cat เพิ่งตื่นท่านผู้ชมก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ กับ Cartoon Cat เอามือสองข้างถือดิให้ cat อยู่ในเสื้ออะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมก็เนี่ย Cartoon Cat ก็ทัวร์บ้านมาเนี่ยแหละ เดี๋ยวพาทัวร์บ้านกับ Cartoon Cat เลยดีกว่า แคทอยู่ในเสื้อ เราเป็นคุณผู้ชม เวนตังไรก็ต้องไปเข้า ไอ้ตรงนี้มันล็อกเพื่อนๆขอโทษด้วย ก็ต้อง ก็พา Cartoon Cat ทัวร์บ้านตรงนี้แหละ ก็มาดูบ้าน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านมีนาตรงนี้มีนาเลี้ยงนกเยอะมันก็เลยเสียงดังหน่อย ตรงนี้ก็มีบ่อปลานะคะ เดี๋ยวหันให้ดู นี่บ่อปลา ทัวร์บ้านแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ